สำหรับรถวีโก้ที่มีอายุเกิน 5 ปีขึ้นไป เลขไมล์เกินแสนโลต้องดูแลบำรุงอะไรบ้าง ให้รถมีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้นไปอีกนะครับ 1. ของเหลวตามระยะ 2. ถ้ารู้สึกว่ารถเริ่มอืดนี่ครับ ล้างตรวจเช็คแอร์โฟนะครับกรองอากาศกรองโซล่าเปลี่ยนให้ได้ตามระยะ ถ้ารู้สึกว่ามันตันมันไม่สะอาดก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ต่อมา MAP sensor ชุดกรอง MAP ตัวนี้นะครับนี่มันแตก ตัวเนี้ยพอแตกปุ๊บเนี่ยมันทำให้อากาศเนี่ยรั่วออกจากกรอง MAP แล้ว MAP sensor จับค่าอากาศผิดนะครับ มันก็ทำให้รถอืดได้ ต่อมา ID นะครับ ID เนี่ยก็คือ ทำการถอดล้างแล้วก็อุดสำหรับรุ่นที่อุดได้นะครับวีโก้บางรุ่นอุดไม่ได้ก็มีอย่างเช่นวีโก้ที่เป็นตัวหัวฉีดเปียโซนะครับที่เป็นเกียร์ออโต้ 2014 ด้วยนะครับ ส่วนวีโก้ที่เป็น 2014 แล้วอุดแล้วไฟโชว์เนี่ยสามารถแก้ remap ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาพอรถมีอายุแสนโลนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือนี่ รอยรั่วซึม ก็จำเป็นจะต้อง ฟื้นฟูสภาพให้กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีรอยรั่วซึมก็โดยการเปลี่ยนอะไหล่แท้นะครับ เป็นชุดแก้รั่ว ต่อมาถ้ารู้สึกว่าขับไปแล้วเหยียบคลัตช์มีเสียงดังหรือฝืดก็ทำการถอดยกล้างระบบคลัตช์นะครับ แล้วก็ประกอบกับคืนหล่อลื่นจระบีก็รู้สึกนิ่มนะครับ ต่อมาก็ในเรื่องของระบบเบรกถ้ารู้สึกว่ามันลึกประสิทธิภาพในการดึงเบรกมือแล้วไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็ทำการตรวจเช็คถอดล้างสำหรับคันนี้นะครับ ก็มาล้าง ID Vigo ตัวนี้ ID ไม่ค่อยดำนะครับ สะอาด นะครับ รถไม่เคยถอดเลยนะ ไม่เคยอุดเลย แต่วีโก้รุ่นนี้นะครับ ที่เป็นตัว Smart Cab เนี่ยครับ จะไม่ค่อยดำแต่ไม่ทุกคันนะครับ แต่เท่าที่ผมเคยเจอไม่ค่อยดำแต่บอกว่าไม่ทุกคัน แต่เพื่อความสบายใจของพี่ลูกค้าเนี่ย คือได้ถอดได้เห็น ได้ล้างภายในได้ล้างภายนอกให้มันเงางาม แล้วก็อุดนะ มันก็จะไม่กลับมาดำถนอมและยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ มาดูใน port ครับ สะอาดมากใน port มีแค่คราบ ดำๆเล็กน้อยนะครับ แต่ก็จะทำการล้างภายในให้สะอาด กว่านี้นะครับ แล้วค่อยประกอบ นี่จะเป็น อะไหล่ที่ล้างเสร็จแล้วนะครับสำหรับ ID การยืดอายุการใช้งานรถยนต์ อีก หนึ่งข้อนะครับ ก็คือล้างท่อ ID แล้วก็จัดการอุดนะครับ เพราะว่าเขม่าในท่อ ID มันเป็นเรื่องปกติของรถดีเซลอยู่แล้วนะครับ และรถยนต์รุ่นใหม่ๆจะเยอะขึ้นไปอีก เพราะมาตรฐานยูโรจะยิ่งสูงนะครับ แล้วมาดูในช่อง port นะครับ ในช่อง port นะครับ ก็ ทำการล้างให้นะครับ ทุกช่องนะครับ ก็จะโล่งๆนะครับ สะอาดสะอาด clean โอเคครับผมเดี๋ยวจะทำการประกอบเลย แล้วก็เปลี่ยนฐานหล่อเย็นให้พี่เขาด้วย เมื่อกี้ประกอบท่อไอดีไปนะครับ แล้วพี่เขามาเห็นว่าครั้งแรกพี่เขาตัดสินใจว่าจะกลับมาทำอีกทีหนึ่งแต่ไหนๆมันได้รื้อแล้วก็ จัดให้ตามคำขอนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับพี่ ชุดแก้รั่วของผมเนี่ยพร้อมเสิร์ฟจะมีอะไรแท้ก็คือ ยางฝาวาล์วซีลเบ้าซีลกันฝุ่นแป๊บแล้วก็ล้างหัวฉีด clean แบบนี้นะครับ ชุดแหวนไร้กลับนี่5ตัวนะครับ O-ring รัดแกนหัวฉีดแหวนรองปลายหัวฉีดเดี๋ยวให้ดูว่าของเขาก็แหวนรองหัวฉีดเริ่มกร่อนแล้วนะครับผมนี่เป็นอะไหล่เก่านะครับผมนี่ แสนโลเนี่ยแนะนำให้มาทำนะครับนี่ความต่างนะครับดูรูก็รู้นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกและย้ำเสมอว่าแหวนรองหัวฉีดรั่วหนักๆนะครับ แหวนรองหัวฉีดรั่วหนักๆเขม่ามันขึ้นมาสามารถทำให้เครื่องพังได้นะครับสามารถนะทำให้เครื่องพังได้และมีหลายคนเคยเจอมาแล้วนะครับถ้าอยากยืดอายุการใช้งานและลดการซ่อมหนักแนะนำให้มา ทำนะครับคีนนะครับเฉพาะชุดนี้นะครับอะไรที่ ล้างเตรียม ขึ้นประกอบนี่นะครับ ส่วนชุดท่อไอดีก็ประกอบไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะไล่ประเก็บชุดนี้ตามไปก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับผมขอบคุณครับ